สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบมาพบกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินพี่น้อง พามากิน มะม่วง สมครับ คืออยากบุกสม มันใบ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบมาพบกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินพี่น้อง พามากินมะม่วง สมครับ คืออยากบุกสม มันใบ แก้วหอมเลย ตบไทย สมแตงโมแซ่บๆ มันสีหกแน่เลย สุดยอด น้ำพุดพุดพุด ครับ เราจะไปเก็บเห็ดไปถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเบิ่งมือ ยังนอนเรารับมันยังตอดมือครับมันขึ้น หาตัวบ่พอครับพี่น้องอย่าแมงแมงมุมบ่แมงมุมครับ นี่ยังก็ล่ะ แมงงอดกับบ่แม่นหาเราอย่าแมงมุมแมงมุมล่ะไม่เห็นตัวมือใคร ขับรถบ่ได้ใครอุ้มทุ่มอยู่พี่น้อง ไปก็บ่ได้ โอ้ขอโทษขออภัย นั่งไก่กว่างเลย ให้มาได้ยิน กินเนี่ยอ่อน หวานมันมันๆไปคือ เผ็ดๆจังไงไอ้ ขอบคุณนะ แบบนี้ อืม อืม แตงโม อืม แซ่บ แซ่บทั้งสองอย่าง แซ่บทั้งสองอย่าง อืม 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 เป็นม่วง กินหวานกับ กินส้มตาม อืม อืม แก้บม่วงไปแก้บกันแตงโมหวาน กินมะม่วงตัด อืม ยอด อืม ครับ โอเค อืม ม่วง ส้มส้ม สมแม่งพวก ม่วงตัด มันบักแตงโมตัด อืม แก้ได้ หวานตัดสม มึงไม่นึง ขอโทษขอโทษอย่าปาดเดียวก็ แซ่บ อืม ดีแค่ยังน้อไปเนาะ อืม สั่งยังน้อไปยังเนาะ อืม อืม <coughs> โอ้ย ยำบักม่วงนี่พี่น้องพ่อพ่อ เตรียมเตรียม เอามือสลัด มือยังไข่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ บวม เด็ดขับรถบ่ได้เลยเดี๋ยวว่าจะไปเก็บเห็ดว่าจะไปถ่ายคลิปข้างนอกบ้านกันดิพี่น้อง มือบวม ในบ้านนี่แหละนี่ สิถ่ายคอนเทนต์นี่พี่น้องนี่แหละ พาพี่พาน้องมากินบักม่วงกับแตงโมแซ่บ เข้ากันบ่ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นั้นบ่เข้ากันนะสมกับหวานนั่นโอ้แซ่บอยู่ดีพี่น้อง อยู่มีดเอามือเด้อห้าเลยเด้นี่ ห้าเหรียญนะพี่น้อง อืม พี่น้อง สามฤดู มาคนหลายใหญ่กันห้างพี่น้องกินเลย โอ้คึมๆเด็ดๆบดๆนี่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่แกงเลยแกงเนี่ยบ่แกงเนี่ยแสง ผมเหมือนตายเว้ย อือหือ จักเพิ่นเฮ็ดอีหยังเรื่องเปลืองปัง นี่ก็ดี แม่นเล่าอั่นครอบครัวกินเฮียนว่าซั่นมันก็ตอบน้อยไปเฮ็ดให้แล้วว่าซั่นพี่น้อง อืม อืม ครับ อืม โอ้แซ่บ หมวกหวาน หวานเจี๊ยบ อืม สุดยอด น้ำตาลมันหนึ่งเลย อืม ส้ม สมแซ่บ อืม อืม ครับครับ อืม อืม ทางนี้บักม่วงพี่น้องทางนี้บักม่วง แยก อืม สับ หวานกับส้มไปเหมือนกันเสื้อฮะ ครับ อยากมันเอาไปหอยหอยเชอรี่กินมัน ดีอ้วน อืม ปลอดภัยพี่น้องโอ้เสียเสียหลังไงข้าง คลิปนี้ก็ส่งหมกมาพี่น้อง กินลูกสม ไม่กินสมกินหวานของหวาน ยังตัวน้อง แซ่บแซ่บ ตั้งอย่างเดียวเนี่ยแหละพี่น้องไอ ไอเลิฟยู นี่ก็ได้ กินมันไหน แซ่บเพียง อืม อืม ขอให้พี่น้อง น้ำกระจาย น้ำโม่หลายบ่ ม่วง ไป โอ้ย กินม่วงลงไปคือพริกผัดไทยพี่น้อง หวานจับ แซ่บอยู่เย็นไว้แบบนี้หวานพี่น้องกินเย็นซะละ ไม่ไร เอาให้พี่น้องเลยแม่ หวาน อืม หวาน อืม มันหวานเค็มบ่พริกสม อืม ไปเหมือนกันได้ สมวัดหวาน หวานตัดสม ว่าท่านนี่กินฮอดข้าวเที่ยงไหมน้อง ใส่ผสมก่อนละ อืมแซ่บ อืม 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 ทางนี้ยำหมูโม่ทางยำโม่ ทางยำโม่ไม่ต้องแยกกัน แบบกันเลยซื้อ อืม อืมเพิ่งนี่นะ เปิดห้า เพียงหนึ่งไปลูกสาวนี่ตู้เย็นพี่น้อง เอามาแซ่เย็นเจี๊ยบ เลี้ยงคนละเครื่องกับลูก อืม อืม ไปกินมากก็อิ่มพี่น้อง อิ่มหมูม่วงน้ำมันได้ กินไปกินมากก็แซ่บ แต่ว่าอิ่มแล้ว อืม อืม อิ่มพี่น้อง ผมมองเม็ดซองหน่อยอิ่มแล้ว อิ่มนอนเนี่ยพี่น้องหมกแตง น้ำมันไหล อืม หวานจับ ไปอิ่มแล้วคำสุดท้ายพี่น้องเบิ่งกัน คำสุดท้ายล่าพี่ล่าน้องกัน แซ่บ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  อืม พี่น้องครับกินบักแตงโมก็อิ่ม กินเอ่อบักม่วงก็แซ่บพี่น้องอิ่มแล้วครับอ่ะคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาอยู่มากินก็อิ่มเลยเด้อเรียบร้อยพี่น้อง ผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อพี่น้องเด้อว่า ให้ไปเฮ็ดหยังทำหนังเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็บ่ได้ไปหาหน่อไม้มือใครพี่น้องแมงงอดแมงแมงมุมกัดบ่มีครับ แผลไข่มันทุ่มพี่น้องนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยไข่ มือไข่ยางแห้งพี่น้อง <coughs> เลยบ่ได้ไปเก็บเห็ดพี่น้องมื้อนี้ที่แรกว่าจะไปเก็บเห็ดก็บ่มีคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าอยากเก็บเห็ดมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมากินมะม่วงแซ่บๆกับบักแตงโม ผสมผสานกินนำกันไปเอาลองซองได้เสยพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็มีหลายคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ